สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ ราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 7 โดยปรับตัวขึ้นใกล้ all time high ขึ้นไปแต่ 2,940 ดอลลาร์ แต่ในที่สุด ก็ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ก็ทำให้มีแรงเทขายทำกำไรออกมา อย่างหนักทีเดียว เป็นผลจากที่ปีนี้ทองคำให้ผลตอบแทนที่สูงมาก 12% นะคะทำให้นักลงทุนก็เริ่มเห็นผลกำไรแล้วก็มีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดคืนวันศุกร์ 2,882 ดอลลาร์ ลดลง 45 ดอลลาร์ ทั้งสัปดาห์นี้ทองคำยังเดินหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้น 22 ดอลลาร์ค่ะ วันศุกร์มีการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีก เดือนมกราคมหดตัว 0.9% ถือว่าเป็นการหดตัวมากที่สุดในรอบเกือบ 2 ปี ตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัวลงเพราะว่า GDP ของอเมริกาถูกขับเคลื่อนจาก การใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นหลัก ค่ะ ซึ่งปัจจัยที่หนุนที่ทำให้ทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวเพิ่มขึ้นก็มาจากแรงซื้อทองคำ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากการที่ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากทุกประเทศ ที่มีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐนะตรงนี้ก็ตลาดกังวลว่าจะเกิดสงครามการค้า อาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ปัจจัยลบอื่นๆก็จะเป็น คืนวันพุธตัวเลขเงินเฟ้อ CPI เดือนมกราคมสูงกว่าตลาดคาดการไว้ เพิ่มขึ้น 0.5% เมื่อเทียบปลายเดือน ตัวเลขตรงนี้สูงที่สุดในรอบ 1 ปีครึ่ง เพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบปลายปี สูงที่สุดในรอบ 7 เดือน แล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้น ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 4 ทำให้ตลาดก็ประเมินว่าปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย เพียง 1 ครั้ง แล้วก็เร็วที่สุดอาจจะเป็นเดือนกันยายน ทางด้านกองทุน SPDR สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา 5.44 ตันค่ะ สัปดาห์นี้ติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดคืนวันพุธ การแถลงของ เจ้าหน้าที่เฟด ต้องบอกว่าหลายท่านทีเดียวนะคะไล่ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพฤหัส นะคะอย่างวันนี้เองมีประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียผู้ว่าการเฟด โบแมนผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์นะคะคาดว่าส่วนใหญ่ก็ยัง เห็นควรว่าเฟดอาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนลดดอกเบี้ยคงต้องรอดูผลกระทบจากนโยบายของทรัมป์นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้มีการประกาศ นโยบายที่เต็มที่นะคะอาจจะแบบแค่ประกาศออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศใช้บางอันก็มี แนวโน้มราคาทองคำคิดว่าระยะสั้นอาจจะ rebound ได้นะคะแต่ว่า rebound ก็อาจจะต้องระวังแรงเทขาย แนวรับ 2,864 ดอลลาร์ 2,854 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,900 ดอลลาร์ และ 2,910 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ขายออก 46,150 บาท ลดลง 600 บาทค่ะ แนวรับ 45,950 บาท 45,850 บาท แนวต้าน 46,350 บาท และ 46,450 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่ก็อาจจะรอดูว่า มีการขึ้นไปใกล้ๆ 2,900 ดอลลาร์ขึ้นไปนะก็ทยอยขายไปบางส่วนนะคะ ส่วน Gold Future Gold Line Future เปิดขายที่ 2,900 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,910 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าการลงทุนทองแท่งระยะยาวถ้าถือยาวต่อไปได้ก็ถือไปนะคะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแข็งค่าขึ้นกลางสัปดาห์เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง เราก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองแท่งในประเทศ วันศุกร์เงินบาทเริ่มทรงตัวที่ 33 บาท 60 สตางค์นะคะ เงินบาทแนวรับ 33 บาท 40 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาทค่ะ ส่วน USD Future แนวรับ 33 บาท 30 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 33 บาท 90 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ